ค่ะหลังจากไปงานสงกรานต์มานะคะ เดี๋ยวก็จะพามาชมตลาดนัดบ้านแอนนะคะ ซึ่งตลาดนัดของเราวันนี้นะคะ ดูค่ะ มีเต็มไปด้วยหิมะขาว จากตรงนี้เคยเป็นสวนผักนะคะ เคยเป็นสวนหมักผัก แต่ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยหิมะนะคะ เพราะว่ายังเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิอยู่นะคะสวัสดีค่ะ ได้อะไรบ้างเนาะนี่สวัสดีค่ะ โอ้ได้แกงเลยคะโอ้ยมีร้านไม่เยอะเหรออ่าก็เป็นวันนี้แค่แค่นัดเริ่มแรกนะคะ ถ้าเป็น summer จะใหญ่กว่านี้ อันนี้แค่มีตลาดนัดเล็กๆนะคะ แต่ก็คงมีอาหารนะคะ มีอาหารบ้างตลาดนัดกลางหิมะค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ เดินกลางหิมะเลยนะคะ เนี่ย นี่เลยนะคะ ก็ต้องเป็นชุดเดิมมาจากงานนั่นนะคะ มาจากงานสงกรานต์ก็เลยมาลุยตลาดต่อนะคะ พามาชมตลาด วันนี้อาจจะยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ ไปดูกันค่ะ ไป นี่ค่ะ ตลาดนัดกลางหิมะนะคะ ตลาดนัดคนไทยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ย เจอกันอีกแล้ว มากลางหิมะเลยนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะ โอ้ยนี่ชุดเห็นไหมคะ ช้างไทยดังไกลไปทั่วโลกนะคะ ช้างไทยนี่สวยๆนะคะ แม่ค้าวันนี้ต้องปรับตัวแต่งตัวตามฤดูหนาว แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ค่ะ เออเดี๋ยวจะเอาน้ำเดี๋ยวจะซื้อน้ำค่ะ จะซื้อน้ำนี่ค่ะ อยากกินมานานแล้วนะคะ มีของขายเยอะแยะนะคะ
คิดถึงน้องลิสาเลยนะคะงานนี้
เห็นไหมคะ โอ้ร้านผักยังไม่ถึงเลยคะโอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนายสายสมรเป็นไงเนาะสวัสดีค่ะ คนสวย
ส่วนมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ส่วนมากสาวๆนะคะ จะมาจากงานสงกรานต์แล้วก็ตามมาตลาดนัดกันนะคะ เพื่อมาซื้อของกันค่ะอันนี้เพื่อนกันค่ะ น้องหมอนค่ะสวัสดีค่ะ น้องหมอนสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างเนาะเธอหายปวดหรือยังอะรักษาสุขภาพด้วย อย่าทำงานหนักนักนะคะก็เป็นร้านน้องแพรนะคะ ขายสองสามอย่างนะคะ ก็หลายอย่างอยู่ น้องแพรก็ทำอาหารอร่อยนะคะ มีขนมด้วย น้องก็ชอบทำขนมอร่อยค่ะ ยิ่งต้มแซ่บยิ่งรสอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวพี่สั่งทีหลังนะ เห็นไหมคะว่าชุดไทยของเรานะคะ ถ่ายตรงไหนก็สวยนะคะ ถ่ายบนหิมะยังสวยเลยค่ะ สวยค่ะชุดไทยเรานะคะ
ตลาดนัดกลางหิมะนะคะ ตลาดนัดกลางหิมะค่ะ <laughs> แปลกไหมคะ ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ คนขายก็ต้องใส่ชุดหนาๆเห็นไหมคะ นี่ตลาดนัดกลางหิมะ บ้านแอนนะคะ บ้านแอน บ้านแอน แต่ตอนนี้เป็นตลาดนัดตอนหน้าหนาวเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็น winter ก็จะเห็นตามที่เคยถ่ายให้ดูไปคลิปต้นๆนะคะ
โทษค่ะซัมเมอร์ค่ะ
เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตลาดนัดนะคะ
วันนี้แม่ค้าไปไทยกันหลายคนเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้า
เอา เลยเหลือแม่ค้าน้อยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เราก็ค่อยๆมากันเนาะ มันเป็นต้นๆของปีอ่ะ มันเป็นต้นๆของปีเราก็ยังเปิดตลาดให้นัดอย่างนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
เดี๋ยวหน้าร้อนก็จะแบบเนาะ
ใช่ พี่เอาชาเขียวนะ
อันนี้หนาวหนาว
หนาวค่ะ อยู่แบบหนาวๆ ชาเขียวกับอ่า นมเย็นนะ อย่างละอย่างละอันนะ พี่เอาน้ำแข็งแยกได้ไหม
กลับบ้านใช่ไหมคะ
กลับบ้านนะ พี่เอานะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร หนมหนมถ้วยเหรอ เอ้ยไม่ใช่สิ หนมอะไรเอ่ย เออขนมใส่ไส้นะคะ เห็นไหมคะ เรามีอาหารไทย แล้วนี่มีอะไรเอ่ย ไก่เหรอคะเนี่ย ไก่ใช่ไหม
เป็นเอ่อกระเพาะหมูกับไส้หมู
อ๋อกระเพาะหมูไส้หมูด้วยนะคะ นี่ร้อยสามสิบเก้าโคน
ของพี่แยกน้ำแข็งนะ
แยกน้ำแข็งก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยตักก็ได้น้ำแข็งเธอ เดี๋ยวละลายเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ซื้อขนมซื้อข้างในก่อน นี่ค่ะ มีของทุกอย่างนะคะ ก็ยังตามมาให้บริการเรา ก็ยังดีค่ะแม่ค้าเราคนสวยด้วยวันนี้ ดูค่ะ ช้างไทยเราก็ดังไกลมาทั่วโลกนะคะ เก้าสิบเก้าค่ะ หนึ่งอันนี้คือเก้าสิบเก้า สมมุติบ้านเราขายร้อยที่นี่ก็ร้อยโคนอย่างนี้ค่ะ ช้างไทยนะคะ มีของหลายอย่างมากเลยนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกซื้อค่ะ ทุกอย่างจริงๆเลย
โอ้หนาวเว้ย
<laughs> ต้องทนหนาวหนาว ร้องหนาวกันแล้วร้องหนาวกันแล้ว อ๋อมีตัวเล็กด้วยเหรอนั่นน่ะ
ใช่
โอ้ยน่ารักเนาะมาตามมาช่วยแม่ขาย
แม่ขายของ
เออน่ารักน่ารัก ดูค่ะว่า หิมะยังเยอะอยู่เลยนะคะ เพราะว่า มันมีหลงมันหลงมาไงหิมะจันจะปิด
พี่เอาชาเขียวกับอะไรนะคะ
นมเย็น
นมเย็นนมเย็น
จ้ะ นะคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราสั่งของไว้นะคะเดี๋ยวไปซื้อเจ้านี้ก่อน สวัสดีค่ะคุณนายแอนแม่ค้าเธอมาอีกเยอะไหมเนี่ย มีมาอีกเยอะไหมอ่ะ
นู่นเลย
อ๋อมีข้างในเหรอ มีในไหนอ่ะ ใน
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ในสวน เออ
หนูบอกรถที่จอด
อ๋อ เออ ได้ได้เหลืออะไรบ้างไหมคุณนายแพร
เยอะแยะเลยค่ะ
ให้พี่ซึ่งพี่อันชุดหนึ่งไหนเนี่ยอันเนี้ยให้พี่ชุดหนึ่งต้มต้ม
เนื้อนะคะ
เอาเนื้อเหรอ
เนื้อค่ะ
อ้าวโอ้
อันนี้แกงไก่ค่ะ
เออเอานี่ดีกว่าพี่เอาแกงไก่ เอาแกงไก่นะคะ
เนื้อค่ะ พี่เอาแกงไก่แล้วอะไรอีกคะ
แกงไก่กับ อันนี้มีอะไรบ้างขนมเธอ
แกงไก่รวมกับขนมได้ค่ะ สามอย่างสองร้อยมีต้มแซ่บอย่างเดียวร้อยหนึ่ง
เอาสามอย่างสองร้อย ใช่ไหม เอานี่อันหนึ่งแล้วก็สาคูไส้หมูอันหนึ่งนะคะ
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่แล้วก็ต้ม อันนี้แกงไก่
แกงไก่สาคูไส้หมูและอะไรอีกคะ
สามู สาคูไส้หมูแล้วก็นี่ขนมดอกจอกใช่ไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ
อ่าฮะแล้วคุณนายลุงเขาเอาอะไรล่ะฮัลโหลฮัลโหล
อ่าแกง
เยอะแยะเลยค่ะอยู่ในนี้ลุงเธอเอาอะไรมาสิลุง เธอเอาอะไรมาเลือกแล้ว เยอะเลยนะคะเพื่อนคนไทย
อุ้ย นั่นหายไปไหนเลย
ก็ยังพอหาทานได้นะคะอาหารไทยเรานี่มีอะไรอันนี้คืออะไร
มันม่วงค่ะ
นี่มีมันม่วงด้วย
อร่อยนะคะชิมได้นะคะ
มันม่วงแล้วก็อะไรขาวๆข้างใน
อ่าแป้งข้าวหมากค่ะ
แป้งข้าวหมากแล้วก็ขนมตาลแล้วก็มันเผือก
แล้วก็ดอกจอกค่ะของคุณพี่สองร้อยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะมีหลายอย่างนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ปีหนึ่งไม่บ่อยนะคะตลาดนัดค่ะ
นี่ค่ะ ฟาร์มแอนหน้าหนาวนะคะ ก็จะให้ดู ค่ะ นี่ค่ะวันนี้นะคะมาตลาดนัดนะคะ
นี่นี่อันนี้ใครซื้อเนี่ย
มาตลาดนัด มาตลาดนัดด้วยชุดไทยเพราะว่าไปงานลอยกระเอ่อเอ้ยขอโทษ
ไม่
พูดผิดไปบ้างก็ขออภัยนะคะ ลัดดาจะถ่ายเรียวๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปเดินทางนี้ขยับมาอีกหน่อยก็ได้ ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้นะคะพามา ชมตลาดนัดกลางหิมะนะคะท่ามกลางหิมะค่ะเห็นไหมคะเดินเลยค่ะสบายเลยท่ามกลางหิมะสวยงามนะคะ ตอนนี้ก็มีร้านน้ำซึ่งเราจะสั่งไว้แล้วนะคะเห็นไหมคะหนาวนะคะท่ามกลางหิมะแต่ว่าโอเคอยู่ที่บ้านคุณนายแอนก็ยังเปิดให้เป็นตลาดนัดให้เราได้มีของซื้อขายกันนะคะเห็นไหมคะท่ามกลางหิมะนะคะ เอาชุดไทยมาลุยค่ะเพราะว่าไปงานไปงานสงกรานต์มานะคะ ก็เห็นไหมคะว่าหิมะยังเยอะแยะอยู่เลยนะคะนอร์เวย์นะคะวิวสวยงามค่ะ เดี๋ยวจะชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงรอแม่ค้าผักก็ชมวิวสวยๆรอบๆฟาร์มไปก่อนนะคะ
เห็นไหมคะ ตลาด ตลาดนัดกลางหิมะกันค่ะ ก็จะมีรถเยอะแยะมานะคะแม่ค้ายังมาไม่ถึงก็มีค่ะวันนี้เรามาเร็วไปหน่อยนึงแม่ค้ายังมาไม่ถึงนะคะ ดูค่ะ
ช่วงนี้สองทุ่มแล้วก็ยังไม่มืดนะคะ
ตลาดนัดกลางหิมะนะคะ ก็มีเราวันนี้เราก็ได้ต้มแซ่บไปนะคะต้มแซ่บไปกลับบ้านไปทานนะคะ
แล้วก็รอรถผักนะคะ
มันเป็นต้นต้นปีของตลาดนัดเราก็เลยยังไม่เยอะนะคะแม่ค้ายังมาไม่ถึงก็มีนะคะ เห็นไหมคะ แม่ค้านี่มาจากใกล้ๆสวีเดนเลยนะคะแม่ค้าคนสวยเรามาจากใกล้ๆสวีเดนนะคะ หลังจากที่หิมะหยุดไปเป็นเดือนนะคะ แล้วก็ตกมาก็เยอะป่านนี้ตกมาแค่หนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ ก็เยอะประมาณนี้เลย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนอย่างที่พยากรณ์อากาศเขาบอกเลยนะคะ ซึ่งเป็นหิมะหลงมาในฤดูใบไม้ผลินะคะ ดูสิคะขาวไปทั่วเลยค่ะ ขาวไปทั่วเลยนะคะ เห็นไหมคะนุ่น
อากาศขมุกขมัวนะคะ วิวก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
หิมะเต็มเลยนะคะตรงนี้ปกติจะปลูกข้าวโพดนะคะ
ไม่มีแดดค่ะ หนาวค่ะหนาว
หน้า summer บ้านแอนก็จะปลูกข้าวโพดเยอะมากนะคะ ฟาร์มน้องแอน จะปลูกข้าวโพดเยอะมากนะคะ
ข้าวโพดคนซื้อก็เก็บได้เองเลยนะคะ
พื้นที่หลายไร่นะคะตรงนี้ หลายไร่ตามคลิปแรกๆที่เคยลงให้ดูไปแล้วนะคะ ตลาดนัดฤดูหนาวค่ะ คนไทยค่ะ ตลาดนัดคนไทยนะคะ ทุกคนมาก็ต้องใส่ชุดหนาวๆค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็คือร้านน้องแอนนะคะ ร้านซึ่งอยู่ในฟาร์มนะคะ ก็จะมีอาหารขายเยอะแยะเหมือนกับร้านเอเชียมาร์ททั่วไปเลยนะคะ ของมาจากเมืองไทยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ผักตอนนี้มีหอม หอมแดง อันนี้จากสวนทั้งนั้นนะคะเนี่ย จากฟาร์มเลยนะคะ มันฝรั่ง ปลูกได้หลายอย่างนะคะ มันฝรั่งแล้วก็ผัก ผักก็เหมือนเอเชียมาทั่วไปนะคะ โอ้ใครทำโวลุ้นเยอะเลยเนี่ย มีโวลุ้นขายด้วยค่ะ แต่ทำอันเล็กกว่าเรานิดนึงนะคะ นี่มีนโกน คือชื่อฟาร์มของเขานะคะ ก็มีอาหารหลายอย่างนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ก็คือเอาจากสวนเข้ามาขายในฟาร์มเลยนะคะ ผักต่างๆมาจากฟาร์มเลยค่ะ
ร้านเปิดทุกวันค่ะ แต่นัดมีไม่บ่อยเลยค่ะ
นี่ค่ะ ทุกคนก็จะแปลงร่างเป็นต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่กลางแจ้งนะคะ ไหนบ้างนี่ค่ะพี่บุญสมเราก็หาอยู่ว่าไปไหนไปไหนอยู่นี่เองนะคะ ไปถ่ายเขาหนาวค่ะหนาว ไฟถุง ลุงเธอมาเลือกเอาฉันจะไปแล้ว
หนาวเธอจะรอไม่ไหวแล้วอะ
ลุงแล้ว ลูกค้ามารอแม่ค้าค่ะ งานนี้แปลกมาก เพราะว่าแม่ค้ายังไม่ถึงนะคะ แม่ค้าผักยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นทุกคนมารอนะคะ ทุกคนมารอแม่ค้ากันนี่พี่บุญสม แม่ค้าเราตอนนี้มีสองเจ้าสามเจ้านะคะ
นี่นี่นี่เรา
เข้ามา
จ่ายคืนไปพันสี่
พี่สีหันหน้าทางโน้นหันหน้าทางโน้น
ตอนที่มัน อะไรนะคืนเงินเดือนให้เราอะ
จะถามว่าอะไรนะคะตอนนี้เงินเงินของ
แล้ววันเนี้ย ไปกดดูภาษีอะ
ที่เราจะออกได้ต้องอยู่ที่กี่ปีนะพี่สี
เซ็นอะเราอยากจะยี่สิบแล้วเราก็กดไม่ได้
ต้องอยู่กี่ปีนะ
ห้านี่ยี่ห้า
อย่างฉันน่ะหนึ่งเก้าหก
นี่นี้มัน
คิดให้เรา
ต้องอยู่หกสิบห้าใช่ไหม
ถ้าหลังจากนั้นมันก็เจ็ดสิบ
อ๋อหลังจากนั้นเป็นหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
โน่นเขามีรถช่องมาอยากกินไปซื้อโน่น
หกสิบเจ็ด
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหกสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
อืม
หกสิบเจ็ดถึง
อีรุ่นเราหกเจ็ดไม่ใช่เหรอ
โอ้
รุ่นเราอ่ะ
ไม่ไม่
ห้าหกเจ็ด
เออ หกเจ็ด
รุ่นรุ่นเนี่ยรุ่นเนี่ยเจ็ดสิบรุ่นหลังๆเนี่ยเจ็ด
รุ่นนี้หกห้า
เออเนี่ย
สิบ
อ๋อ
รุ่นนี้ได้หกสิบเจ็ดต้องเกษียณน่ะ
หก หกสิบเจ็ดเลยค่ะ
นี่นี่ยังหกห้าก็หนึ่งเก้าหก
โอ้ก็อย่างบ้านเราแค่หกสิบปีนะคะอย่างบ้านเราแค่หกสิบปีแต่ที่นี่
ก็เรียกงานไปไงก็ที่หลัง ของเราของเราหกสอง
แต่เมืองนี้นะคะเขาไม่ทำงานได้ถึงหกสิบเจ็ดนะคะ ต้องทำงานถึงหกสิบเจ็ดนะคะ
มันไปขอเออะไรอ่ะอะไรนะ
นี่ค่ะ
ชดเชยอะไรสักอย่างนะนะ
พี่บุญสมพี่บุญสมอายุงานกี่ปีนะพี่
พอไปเสิร์ชอะ
พี่พี่
มันตอบมาว่า
ฮะได้ทำงานกี่ปี
ของเธออยู่แก่เยอะก็ดีเลย
ยี่สิบสามปี
นี่ค่ะทำงานยี่สิบสามปีนะคะทำงาน ของ
นี่ทำงานมาสิบห้าปี
สิบห้าปี
สิบห้าปีแล้วพี่เขาปลดยัง
ปลดแล้วปลดระวัง
ยังใช่ไหม เออปลดระวางแล้วใช่ไหม
หมดหมดแล้ว
บอกค่ะแล้วที่นี่เขาให้ทำได้จนถึงเจ็ดสิบใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องทำได้ถึงเจ็ดสิบนะคะ
แต่ลูกบอกว่าแม่จะทำทำไมทำมาถึงเจ็ดสิบแม่งคานไปใช้เงินเหรอ
ใช่ จริงจริงจริงนี่ก็ถึงหยุดก่อนเหมือนกันนี่ก็หกสิบหกสิบก็ออกตั้งแต่หกสิบแล้วค่ะ
ลุงเจ้าบอยน่ะ
เขาบอกว่าจะทำไปเพื่ออะไรนักหนาเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ถึงกี่ปีนะคะ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ดูค่ะตลาดนัดตลาดนัดคุณนายแอน รถติดก็บอก แม่ค้าลูกค้ามารอแม่ค้ามีที่ไหนคะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ เออลูกค้ามามีที่นี่ที่เดียวนะคะ มีที่นี่ที่เดียวจริงๆแม่ลูกค้ามานั่งรอนะคะ เห็นไหมคะ รถเต็มเลยมานั่งรอแม่ค้ากันนะคะ แม่ค้าผักยังมาไม่ถึงนะคะ
ถึงแล้วถึงไหนอะ
ตลาดนัดไทยในนอร์เวย์ค่ะบ้านฟาร์มน้องแอนหน้าหนาวนะคะ ถ้าเป็น summer เที่ยวก่อนที่เห็นว่าเราถ่ายดูก็มีของขายเยอะแยะเหมือนกันแม่ค้าก็เยอะนะคะแต่ตอนนี้ ลูกค้ามารอแม่ค้าค่ะ อันนี้ที่จัดงานของแอนนะคะเวลาจัดวันเกิดจัดอะไรก็จะอยู่บนนี้นะคะถ้าหน้าหนาวจะจัดข้างบน แม่ลูกค้ามาเต็มเลยค่ะ ลูกค้ามาเต็มเลย ลูกค้ามาเต็มเลยนะคะ
เราใช้เวลารอแม่ค้าประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยค่ะ แต่ก็รอกันนะคะ เพราะว่าแกมาคันเดียวนี่ของมีเต็มรถเลย พร้อมที่จะซื้อทุกอย่างนะคะ คือเราอยากได้อะไรก็จะมีหมดนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยทุกคนเฝ้ารอคอยรถคันเดียวค่ะ ในที่สุดก็มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ พี่เขาขับมาจากออสโลค่ะ ก็เลยใช้เวลานานหน่อย จากออสโลมาถึงเมืองนี้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมงเลยนะคะ สองร้อยกว่าโลค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ รถตู้คันเดียวแต่ของมียันถึงเพดานเลยนะคะ ของเยอะมากเลยนะคะ ก็คือมีทุกอย่างในรถ คุณต้องการอะไร รถคันนี้คันเดียวมีหมดเลยนะคะ ดูคนรอค่ะ คนรอเต็มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่คะ เอาเลยค่ะ ทุกคนรอมานานแล้วนะคะ ชั่วโมงกว่าๆก็รอค่ะ
หวีใช่ไหมหวีใหญ่
เอารุ่นนี้เลยดิ
เอาเอาใหญ่มากใหญ่มากหวีใหญ่นะคะ
มียักษ์มียักษ์
หวียักษ์ค่ะ ลูกค้ามารอซื้อผักกันนะคะ นี่ค่ะแม่ค้าเพิ่งจะจัดของลง ตลาดนัดตลาดนัด <laughs> คนไทยในนอรเวย์นะคะ
ชุดไทยค่ะ ใครใส่ก็สวยนะคะ ท่ามกลางหิมะก็ยังสวยค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะ ก็มีหลายอย่างเห็นไหมคะ ขนมมีของเยอะมากนะคะ ดูค่ะ มีขนม มีก๋วยจั๊บนี่คุณลุงเขาซื้อนะคะ ซื้ออ่าเพราะเขาชอบทำอาหารก็จะซื้อพวกนี้ไป อันนี้คือหอยดองนะคะ หอยดอง น้ำปลากะปิ มีทุกอย่างค่ะ ปูเค็ม หรือว่ามะม่วงอะไรทุกอย่างมีหมดเลยนะคะ นี่เจ้าของแกก็จะถ่ายคลิปของแกไป เพราะว่ามันแปลกค่ะ ลูกค้ามารอแกปลื้มสุดๆเลยงานนี้ เห็นไหมคะ แกก็จะถ่ายคลิปของแกไปเหมือนกัน ก็คือของยังลงไม่หมดลูกค้าซื้อแล้วอะค่ะ เห็นไหมคะ พี่บุญสมก็ขนลงให้ ทุกคนช่วยกันนะคะขมักเขม้นช่วยกัน คนไม่ซื้อก็ช่วยขนลง คนซื้อก็ซื้อไป สนุกสนานค่ะงานนี้ ได้ของกินทุกอย่าง
ค่ะ ทุกคนก็รอซื้อกันนะคะ คนเลือกก็เลือกไป คนซื้อก็ซื้อไป เห็นไหมคะ ดูค่ะว่ามีคนมาเยอะขนาดไหน ดูรถนะคะ จอดเต็มเลยนะคะ จอดเต็มเลยท่ามกลางหิมะกันนี่ค่ะ เพราะว่าเป็นตลาดนัดฤดูหนาวนะคะ เห็นไหมคะ คนเต็มเลย เนี่ยค่ะ รถคันนี้ของแกนี่นะคะ เต็มมีของทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ ของเยอะดูค่ะ เต็มถึงชั้นเพดานรถเลยนะคะ แล้วก็ขนลงมา คนซื้อก็ซื้อไปนะคะ คนขนลงก็ขนลง ก็คือทุกคนช่วยกันนะคะ ความรักความสามัคคีนะคะ
แผนกขนมก็มีนะคะ ของแห้ง ก๋วยเตี๋ยว รสดี หน่อไม้ หอยดอง มีทุกอย่างพร้อมเหมือนไทยบ้านเราเลยค่ะ นี่ นี่คุณนายลุงเขาก็ได้กระชายไปนะคะ แกชอบทำอาหาร ได้กระชายได้ตะไคร้ไปนะคะ นี่ก็มีอีกเยอะแยะนะคะ มีหอยดอง กะปิน้ำปลา ชูรสทุกอย่างมีพร้อมเลยนะคะ พี่เขาก็ถ่ายคลิปไปเพราะว่ามันแปลกครั้งแรกที่มีแบบนี้นะคะ ลูกค้ามารอ แกก็ถ่ายคลิปไปของแกแล้วก็ขายไป ลูกค้าก็เลือกไป ของก็ขนลงนะคะ บางคนก็ช่วยขน บางคนก็ช่วย พี่บุญสมก็ช่วยขนค่ะ พี่บุญสมก็ช่วยขนลง มันแปลกค่ะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ คือลูกค้ามารอจะซื้อของเต็มเลยนะคะ แม่ค้าก็ขายดีแล้วค่ะ วันนี้ขายดีมากนะคะ ขายดีจริงๆเลยค่ะ วันนี้ดูค่ะ มีทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียนขาย สองร้อยหกสิบ ค่ะ กล่องหนึ่งนะคะ มีสามภูนะคะ เราก็ได้ไป แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวดูไป ดูค่ะ ทุกคนช่วยขน คนช่วยก็ช่วย คนซื้อก็ซื้อ คนเลือกก็เลือกซื้อไปนะคะ เป็นตลาดนัดที่แปลกนะคะ กองอยู่บนหิมะเลยนะคะ นี่หิมะนะคะเนี่ย อันนี้เป็นกระเพาะปลาค่ะ กระเพาะปลานะคะ กระเพาะปลามี อันนี้เป็นหมูหยอง หมูแผ่น หมูกรอบ ขนอ มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ มีแม้กระทั่งอะไรอะ
ดักแด้ก็มีค่ะ
มีผักก็เป็นเมล็ดไอ้อะไรกระถินนะคะ กระชาย นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยว เส้นแฮก เส้นเล็ก เส้นหมี่ นี่ก็ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเม็ดเล็กๆ ใส่ขนมจีน มีหมดนะคะ แล้วนี่ก็ฮอทดอกลูกใหญ่ ไส้กรอก หมูหยอง มีทุกอย่าง ปลาร้า ปลาสับ ปลาจ่อม มีหมดเลยนะคะ แกขนมาบริการให้เต็มที่ มีอีกเยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ มีปลาดุก ปลาสลิด ปลาทอด ลูกชิ้น ปลาหมึก โอ้ เราลืมซื้อปลาหมึกไปเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็กุนเชียงนะคะ กุนเชียง แล้วก็หน่อไม้ดอง ปลาช่อน ปลาสลิด คือมีเหมือนตลาดบ้านเราเลยค่ะ มีเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยที่ไทยเลยนะคะ แต่นี่เขาขาย เราขายที่นี่ ขายบนหิมะเลยค่ะ เห็นไหมคะ บนหิมะขาวๆนี่คือหิมะนะคะ
คนเยอะมากนะคะ เป็นตลาดนัดแบร์กับหิมะค่ะ เพราะว่าจัดโต๊ะไม่ทันแล้ว ก็ต้องขายอย่างนี้เลยลูกค้ามารอ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาชมตลาดนัดฤดูหนาวที่ฟาร์มน้องแอนนะคะ ก็จะเห็นว่าหิมะก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ เราก็มาตลาดนัดกัน หนาวๆแบบนี้ล่ะค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ Laddaจะได้หาคลิปสวยๆมาฝากอีกนะคะ
มีคลิปสองต่อนะคะ
ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ กดติดตามไว้ Laddaจะได้หาคลิปสวยๆมาฝากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน อากาศหนาวนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ แม่ค้าก็นั่งขายตากหนาวกันอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณ